เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับ Killing Floor 2 ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายความหมายของสกิลต่างๆกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ แล้วก็ต้องการที่จะศึกษาหรือว่าวางแผนสกิลไว้ล่วงหน้านะครับ อันนี้ผมเลยทำคลิปมาอธิบายเลยละกันว่าในแต่ละอาชีพเนี่ย มันมีสกิลซ้ายเป็นอะไรขวาเป็นอะไร หรือว่าเลเวลขึ้นได้สกิลอะไรกันบ้างแบบนี้นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปแรกผมจะเริ่มทำที่ Berserker ก่อนเลยนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคอมมานโดเรียงไปจนถึง Survivalist เลยนะครับ อันนี้ก็จะขออนุญาตทำทีละคลิปแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะได้แบบพอเวลาเพื่อนๆเข้ามาฟังย้อนหลังจะได้แยกเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับตอนนี้เลเวลสกิลของตัวละครผมอาจจะไม่ถึง 25 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมแปลความหมายให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละสกิลเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่มีภาพประกอบนะครับ อันนี้มาอ่านให้ฟังอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ Berserker นะครับผมเราก็มาเริ่มที่สกิลแรกกันเลยครับ Survival นะครับสำหรับเลเวล 5 จะมีให้เลือก 2 อย่างครับ ก็จะมีสกิลอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่านว่าอะไร Dreadnought เหรอ จะเพิ่มเลือดของเราครับผม 75%ครับ ซึ่งจากเดิมตัวละครเราจะมีเลือดอยู่ที่ 100 นะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็น 175 ครับ ก็ดีสำหรับสายแทงนะครับ การที่เราเลือกสกิลนี้มาเราต้องมั่นใจในหมอของตัวเองก่อนนะครับผม ถ้าหากว่าหมอในทีมเราเก่งเนี่ย เราสามารถใช้สกิลนี้ได้เลยครับสำหรับสกิลทางขวานะครับ Skirmisher ครับ จะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น 20%ครับ และถ้าหากว่าวิ่งจะเร็วขึ้นอีก 25%และถ้าหากว่าใช้สกิลนี้ครับ จะทำให้เราเนี่ยรีเลือด 2 หน่วยนะครับผมทุกๆ วินาทีครับ ก็คือเป็นสกิลที่ดีมากๆ แล้วผมก็ใช้บ่อยนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเล่นโซโล่ได้ดีพอสมควร เพราะว่าเราทั้งวิ่งเร็วแล้วก็สามารถรีเลือดได้เองนะครับ เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้ครับสำหรับสกิลที่ 10 นะครับ Combat ครับ สำหรับสกิลซ้ายจะเป็นแวมไพร์นะครับผมสกิลนี้ถ้าหากว่าเราฆ่าเซตได้นะครับ เราจะได้รีเลือดฟรี 4 ครับ แล้วก็อาวุธของเราเนี่ยจะโจมตีเร็วขึ้น 20%ครับสำหรับสกิลนี้นะครับผมเป็นสกิลที่ดีมากๆครับ มันจะมา combo กับสกิลนี้นะครับ เวลาเซตเข้ามาเป็นกลุ่มๆนะครับ เราลองคิดดูว่าสมมุติว่ามีแมงสาบ มีตัวล่องหน มีตัวขาวนะครับ เข้ามาโจมตีเราพร้อมกันนะครับ แล้วเราฟันกวาดโดนมันตายทุกตัวนะครับ เราก็จะได้เลือดเพิ่มตัวละ 4 เลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถยืนตีได้อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ เราจะเลือดลดไปแล้วเราก็ตีฆ่ามันเพื่อเพิ่มเลือดให้กับตัวเองนะครับ ผมเป็นสกิลที่ดีมากๆครับ สำหรับสกิลต่อมาครับผม Butcher ครับสกิลนี้จะทำให้เราโจมตีเร็วขึ้น 20%ครับแล้วก็การโจมตีเราจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นเองครับ ก็เป็นการโจมตีแบบสาย damage นะครับแต่ในความคิดผมนะผมว่าผมใช้แวมไพร์ครับเพราะว่า เราเพิ่ม damage มาให้ตัวเองครับแต่ว่าเราไม่ได้ดูดเลือดจากการฆ่าไงครับผมรู้สึกว่าอันนี้จะทำให้เรามีชีวิตรอดได้ดีกว่านะครับ สำหรับสกิล 15 ครับผม Close Combat ครับ อันนี้จะเป็นการป้องกันนะครับผม ซึ่ง 2 สกิลนี้ดีทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่สกิลซ้ายกันก่อนครับผม Resistance ครับ สกิลนี้จะเพิ่มความถึกให้กับตัวละคร 20%ครับผม ก็จะทำให้ Berserker ถึกขึ้นนั่นเองครับ และถ้าหากว่าเราโดนพิษนะครับ หรือว่าโดนคลื่นเสียงของไซเรนนะครับ เราจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มอีก 20%นั่นเองครับ ก็สกิลนี้เอาง่ายๆเลยกดใช้ปุ๊บ ตัวละครเราจะถึกขึ้นทันทีนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ ถือว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้สกิลนี้ก่อนครับ แล้วพอเวลาเซียนๆค่อยมาใช้สกิลขวาก็คือ parry นะครับ parry เป็นสกิลที่ผมใช้อยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกชอบมากๆ เรามาดูข้อดีของมันกันครับสำหรับสกิล parry นะครับผม ถ้าหากว่าเรา parry สำเร็จเนี่ย เราจะได้ buff พิเศษอยู่ 10 วินาทีครับ ซึ่งในระหว่าง buff นี้นะครับ เราจะลด damage ที่ได้รับลง 40%ครับ การโจมตีจะเร็วขึ้น 5%แล้วก็จะโจมตีได้แรงขึ้น 35%ครับ นี่เป็นสกิลที่ผมใช้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสกิลที่พอเวลาเรา parry ติดเนี่ย เราจะได้แบบ buff 10 วินาทีครับ ซึ่งเป็น buff ที่ทั้งลด damage ตีเร็วแล้วก็ตีแรงนะครับ ถือว่าเอาไว้ใช้พลิกสถานการณ์ได้ดีมากสำหรับสกิลนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆมาเล่นใหม่นะครับ ใช้สกิลนี้ไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ต้อง parry ไม่ต้องอะไรเลย เราก็ถึกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเซียนๆแล้วมาเล่น parry นะครับ เราทั้งลด damage แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยครับ มันจะดีกว่าสกิลซ้ายนั่นเองครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่งงว่า parry คืออะไรผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปเก่าของผมนะครับที่ทำไว้เกี่ยวกับการบล็อกแล้วก็การ parry นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเล่าใหม่เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ โอเคครับผมสำหรับสกิล 20 ครับผม power ครับ อันนี้จะเป็นการโจมตีนะครับผมสำหรับสกิลซ้ายจะเป็น smash นะครับ smash นี่คือการกดคลิกขวาครับผมคลิกขวาจะเป็นการโจมตีหนักนะครับ การโจมตีด้วยคลิกขวานะครับจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น 50%ครับ และถ้าหากว่าเราโจมตีโดนหัวของซอมบี้นะครับจะเพิ่ม damage อีก 25%ครับ และเพิ่มพลังในการติดสถานะเสียหลักเพิ่มขึ้น 200%นะครับ เอาง่ายๆเลยเวลาเราคลิกขวาใส่พวก Flashpound หรือว่าใส่พวกตัวเลื่อยนะครับ มีโอกาสที่มันจะชะงักแล้วก็เซนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยครับสกิลนี้สำหรับคนชอบเล่นคลิกขวานะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกขวานพวกอาวุธหนักๆนะครับ ลองดูนะครับสำหรับสกิลขวานะครับผม Massacre ครับ สกิลนี้จะเป็นคนที่ชื่นชอบการคลิกซ้ายฟันเร็วๆนะครับ การโจมตีด้วยคลิกซ้ายเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก 30%ครับ แล้วก็จะทำให้การโจมตีเร็วขึ้น 5%นั่นเองครับ ซึ่งดีทั้งคู่เลยนะครับผมแนะนำว่าขึ้นอยู่กับอาวุธครับ ว่าเราชอบเล่นอาวุธอะไร ถ้าหากว่าเราชอบอาวุธแบบหนักๆ อย่างพวกขวานดาบใหญ่นะครับ เล่นอันนี้คลิกขวาจะแรงมากครับ แต่ถ้าเราเล่นอาวุธเริ่มต้นนะครับ หรือไม่ก็ดาบคาตานะ ผมก็แนะนำอันนี้นะครับ จะได้คลิกซ้ายได้เร็วๆ แล้วก็แรงขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาดูสกิล 25 กันครับผม Advanced Training ครับสำหรับสกิล 25 ฝั่งซ้ายนะครับผม Berserker Rage ครับ สกิลนี้นะครับผมพอเวลาตอน set time เนี่ย ก็คือตอน slow นะครับ Berserker จะได้รับการฮิวเลือด 50%ทันทีครับผม ถ้าหากว่าคุณเลือด 175 นะครับผมคุณก็จะได้เพิ่มเลือด 75%ทันทีครับผมประมาณเท่าไหร่อะ 90 กว่าๆหรือเปล่า 80 90 เนี่ยแหละครับ ถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆสำหรับคนใช้สกิล 5 ซ้ายนะครับผม เพราะว่าเราเพิ่มเลือดได้แทบจะ 100 เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับ ย้อนกลับมาอีกทีนึงนะครับ ในระหว่าง set time คือเราจะเพิ่มเลือด 50%นะครับ แล้วในระหว่าง set time เนี่ย พวกซอมบี้ที่อยู่ข้างๆเรานะครับ มันจะเดินไม่ได้ครับ มันจะยืนเฉยอยู่งั้นครับผมก็คือสมชื่อ Berserker Rage เลยนะครับ มันกลัวเราสำหรับสกิล 25 ขวานะครับผมสปาร์ตันครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่ผมชอบมากๆครับ มันจะทำให้ตอน slow นะครับผม Berserker จะเป็นอาชีพเดียวที่สามารถวิ่งเร็วและโจมตีเร็วนะครับ โดยที่ไม่ slow เหมือนกับอาชีพอื่นนั่นเองครับ โอเคครับก็อธิบายครบแล้วนะครับสำหรับสกิลทั้งหมดนะครับ ถ้าถามส่วนตัวผมนะครับผมตอนผมเล่นเนี่ยผมจะชอบใช้สกิล 5 ขวาครับ เพื่อที่จะวิ่งเร็วแล้วก็รีเลือดได้ครับสำหรับสกิล combat ก็จะใช้เป็นสกิลซ้ายครับเพื่อที่จะฆ่าแล้วก็เพิ่มเลือดได้เรื่อยๆนั่นเองครับผมไม่ค่อยแนะนำอันขวานะครับผมเพราะอันขวาเนี่ยเพิ่ม damage ก็จริงแต่ว่าเอาจริงมันแรงอยู่แล้วครับยังไงอาวุธ Berserker มันก็แรงอยู่แล้วครับเล่นฝั่งซ้ายนี่ดีกว่าครับเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้ดีเลยครับสำหรับสกิล 15 นะครับอย่างที่บอกเลยถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้ใช้ฝั่งซ้ายไว้ก่อนครับแต่ว่าผมเนี่ยจะใช้ฝั่งขวาครับเพราะผมชอบการ parry มากๆ <laughs> สำหรับ power นะครับผมถ้าหากว่าตอนเริ่มต้นเราได้พลั่วได้ดาบคาตานะแนะนำให้ใช้สกิลนี้นะครับแต่พอเวลาเราได้อาวุธใหญ่ๆมาอย่างโล่ขวานอะไรอย่างนี้ครับก็ใช้สกิล smash นะครับ สำหรับสกิล 25 ผมแนะนำ Spartan Rage ครับอันนี้เน้นความสะใจล้วนๆเลยเพราะว่า อันนี้ก็ดีครับสกิลซ้ายก็ดีแต่ว่าสกิลซ้ายเนี่ยมันจะเป็นออกแนวแบบ ตัวแท้งอะไรอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าเล่นโซโล่ใช้สกิลขวาดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับ <laughs> ผม Berserker ผมก็เล่นสกิลขวาซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปอธิบายสกิลของสาย Berserker นะครับถ้าหากว่าต้องการติชมเรื่องไหนนะครับผมต้องการให้อธิบายเร็วกว่านี้หรือว่าตัดการอธิบายสกิลเสริมออกไปหรือว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากฟังแบบไหนอยากฟังแบบ แปลอย่างเดียวเลยไม่ต้องเล่าเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าลองทดลองทำมาเป็นคลิปแรกนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เราพบกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ